ช่วยแม่ซื้อหน่อย แม่จะไปซื้อข้าวกิน
เอาเข้ามาดูหน่อยค่ะ
นี่จะลูกแม่ขายถูกๆเลย ช่วยแม่ซื้อหน่อยนะ
ใบเท่าไหร่คะ
ใบละร้อยลูก แม่ลดให้เลย มันค่ำแล้วแม่อยากกลับบ้านแล้ว
ใบละร้อยลดให้หนูใบละห้าสิบได้ไหม มีกี่ใบเดี๋ยวหนูเอาหมดเลย
ลูกห้าสิบบาทอ่ะแม่ไม่ได้อะไรเลยนะ แม่เดินตากฝนมาทั้งวัน
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอา
เออ งั้นแม่ขอทุนแม่คืนแล้วกันใบละหกสิบบาทเนาะ
ห้าสิบห้าเถอะแม่ กระเป๋าแค่นี้หกสิบแพงไปค่ะ
อืม ก็ได้ลูก แม่คงเอาไปขายให้ใครไม่ได้แล้วล่ะ ออกไปข้างนอกมันก็ฝนตกเดี๋ยวเปียกฝน
ค่ะ มีกี่ใบเอามาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเหมาหมด
พี่คะกระเป๋าใบเท่าไหร่คะ
ใบละสองร้อยห้าสิบค่ะ มีหลายสีนะคะ เลือกเลย
มีแต่ใบสวยๆนะคะ แต่ลดให้หน่อยได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ค่ะน้อง ราคาตามป้ายเลยค่ะ
นะพี่ลดให้หน่อยนะสองร้อยแล้วกัน
ของมันมีต้นทุนนะคะ ใบละสองร้อยพี่จะได้อะไร
เออ ก็ได้ค่ะ เอาใบหนึ่งค่ะ
พี่คะตัว test ตัวนี้หมดเหรอคะ
อ๋อค่ะ ตัวไหนคะ
สีชมพูตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แกะตัวใหม่ให้สองกลิ่นนี้ลองแล้วใช่ไหมคะ
ลองแล้วค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแกะเป็นอันใหม่ให้เลยนะคะ นี่ค่ะ
อืมหอมจังเลยค่ะ
พี่หมวย
ขา
วันนี้ เช็คตัว
ค่ะ
tester ให้ป้าทั้งหมดเลย ตัวไหนหมดก็แกะ
ได้ค่ะ
เนาะลูกค้าจะได้ลองเมื่อวานลูกค้ามา
ได้ค่ะ
เนี่ย ถ้าป้าไม่อยู่เขาก็จะไม่กล้า
อืม
อืม
ได้ค่ะปานก
เช็คให้หมดเลยนะ
ได้
หนูขอซื้อแป้งตัวนี้นะ
ไม่ได้ เวลาจะซื้อของนะให้เลือกเอาอันข้างหลังสุด
ทำไมอ่ะพี่นิว
ก็พวกข้างหน้าน่ะเป็นของเก่าใกล้หมดอายุทั้งนั้น เราต้องเลือกอันใหม่ๆข้างหลัง ชมพู่ เห็นไหมเนี่ยว่าสีหมึกที่ติดราคาน่ะมันจาง มันต้องเก่าแล้วก็นานแล้วมากๆเลย
ใช่เหรอพี่นิว
ใช่สิ เนี่ย อันนี้หมึกสีเข้ม เอาเอาอันนี้
แต่หนูผิวบอบบางนะพี่นิว
เออน่าใช้ใช้ไปเถอะ อันนี้มันของเก่า
โอ้ย พี่นิวหนูหยิบแป้งมาผิดเบอร์
เอาก็ไปเปลี่ยนสิ ไปไปไป
เอ้าทำไมเบอร์หนึ่งมันเหลือสองอันล่ะ
เหลือสองตลับจริงด้วย ข้างหน้าเอาไม่ได้ มันเก่า ข้างหลังดันสีหมึกที่ติดราคาซีดอีก ก็แสดงว่ามันเก่าทั้งสอง
เอ้าแล้วเราจะเอาอันไหนล่ะพี่นิว
เอาไม่ได้สักอัน เดี๋ยวถ้าของมาใหม่ค่อยมาซื้อปะ สองพี่น้องนี้เรื่องมาก ลูกค้าค่ะ รบกวนถอดรองเท้าหน่อยนะคะ
รองเท้าแพงค่ะ
เอ้า
โอ๊ย พนักงานเรียงของยังไง จับแค่นี้ก็หล่น
ทำไมฝุ่นเยอะจังเลยเนี่ย โอ๊ย ทำไมไม่ขอทางดีๆเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
เอามาวางเคาน์เตอร์ ฉันก็ต้องมาคิดตังค์สิ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ๋อ ลืมตังทอนค่ะ อ๋อ ใจดีให้ติปซะด้วย
เธอจะเข้าไปซื้อของร้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันแนะนำให้เธอไปซื้อร้านอื่นเถอะนะ เพราะว่าร้านเนี้ยแม่ค้านิสัยเสีย
ทุกคนป้านกไม่อยู่เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
ทำอะไร มีอะไรสนุกกว่าโดนป้านกด่าอีกอะ
ก็ล้อเลียนป้านกไง พี่ๆมีใครเห็นแว่นป้าไหม ไม่รู้ว่าป้าเอาไปวางไว้ตรงไหนอะ เออเออเนี่ยสองบ่ายสองแล้วเนี่ย ไปไปไปถ่ายคอนเทนต์กันเลยไป วันนี้ของไม่มาหรอกไปไป
พี่ วันนี้ป้าแต่งตัวน่ารักไหม ฮะทำไมป้าปากซีดจังเลย ไอ้อิงทำไมแกไม่ทวงป้า ปกติแกต้องทวงป้านะ ไม่ดูแลป้าเลย
เฮ้ยไปเองคุยกับป้าหน่อยไป เอาน้ำร้อนด้วยป้าด้วยนะแก้วนึงนะ แต่ไม่เอาร้อนมากนะ เอาแบบอื่นนะ
ของนิดเดียวแค่นี้ทำไมถึงเอาถุงใหญ่มาใส่รู้ไหมว่าถุงนึงน่ะมันตั้งสองบาทสามบาท แล้วการกระแทกรีไซเคิลน่ะมีตั้งเยอะแยะที่เขาให้มาไม่ต้องเอาอันใหม่มาใช้ป้าขาดทุน พัดลมตรงนั้นไม่มีใครอยู่ปิด ปิดมันเปลืองไฟรู้ไหม หลังบ้านไม่มีใครอยู่ก็ปิดไฟน่ะจะเปิดไว้อะไรนักหนาให้มันสว่างอะไรขนาดนั้น นก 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 ลูกรักป้ามาแล้ว ทุกคนเชิญดูให้ป้าหน่อยสิ นกเขากกไข่กี่วัน
นก กกไข่กี่วัน อ๋อป้านกค่ะนกกกไข่สิบห้าวันค่ะ
หรอพี่ เดี๋ยวว่างๆพี่เอาบันไดปีนขึ้นไปแล้วก็เอารังมันลงมาล้างขี้หน่อยนะ มันจะออกลูกแล้วเดี๋ยวลูกมันนอนทับขี้
คิดตังจ้า
อ๋อ ค่ะ ทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ฮะ ซื้อแค่สามอย่างแปดร้อยกว่าบาทเลยเหรอ น้อง อันนี้ไม่ใช่ของพี่
เอ้า เห็นมันวางอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ของลูกค้าหรอคะ แล้วอันนี้ของใครอะคะ
ของหนูเองค่ะ ทำไมคะ
อ๋อ ลูกค้ามีตะกร้านะคะ ใส่ตะกร้าดีกว่าไหม
ก็ขี้เกียจถือตะกร้า ฝากวางแค่นี้ไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ค่ะ เราเกือบเสียเงินเพราะของของเธอ
อันนี้ต้องโทษแม่ค้าไหมคะ หยิบไปคิดเงินก็ไม่ดูว่าอันไหนเป็นของใคร
โอ้
โอ้โหนิวทำไมแกติดโลชั่นระดาของพี่แบบนี้ อันนี้ก็ติดทับตัวสินค้า แล้วแกติดทำไมเนี่ยสองอัน ไม่มีมาตรฐานเลย
โอ้ยพี่หมวยติดตรงไหนก็ได้มั้ง ลูกค้าเขาไม่มานั่งดูหรอกว่าติดราคาตรงไหนเขาถึงจะซื้อ ดีสินิวไม่ติดไว้ใต้ขวดน่ะ
แหมนิวไม่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ว่ามันคือมาตรฐานของร้านอันนาช็อปไหมนิว
โอ้ยเยอะมากอยากรู้ว่ามาตรฐานนี้ใครเป็นคนคิดถามจริง เยอะ อุ๊ยป้านกเป็นคนคิดเหรอคะมาตรฐานนี้
อืม อืม
มันดีมากเลยนะคะป้านกหนึ่งให้ติดที่เดียวกันเพื่อเป็นมาตรฐานสองห้ามติดทับชื่อสินค้า
อืม ใช่
Amazing มากเลยป้านกคิดได้ยังไงคะเนี่ย
เมื่อกี้ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
Amazing อันนามากเลยอะค่ะ
พ่อมาแล้วครับ
อุ้ยป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามีอะไรมาฝากหนูคะ
พ่อมีตุ๊กตาหมีมาฝากน้าดาด้วยนะ
ป๊าป๊ามีตุ๊กตามาฝากหนูด้วย
พ่อคิดถึงจังเลยคนสวยของพ่อ ที่รักวันนี้อยากกินอาหารโปรด
ป่ะเดี๋ยวไปทำให้กินชมพู่มาเอาน้องหน่อย
ค่ะ
ดูแลลูกฉันดีๆนะ
โอ้ไม่ร้องนะลดานาดาลูก นาดาไม่ร้องนะนาดา
ลูกฉันเป็นอะไรทำอะไรลูกฉัน
น้องทำของเล่นตกค่ะก็เลยร้องไห้
ไม่ต้องมาพูดเลยแกหยิกลูกฉันใช่ไหม
เปล่านะคะ
เอาลูกฉันมานี่เลยต่อไปไม่ต้องมาใกล้ลูกฉันเลยนะแกอิจฉาที่ลูกฉันมีแม่แต่แกไม่มีแม่ใช่ไหมนางชมพู่
แม่ เอ่อขอโทษนะคะ
มาหาใครคะ
เอ่อคนที่อยู่บ้านหลังนี้เขาไปไหนกันหมดคะ
เออ ไม่รู้นะคะ หนูซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากธนาคาร
แล้วซื้อนานแล้วยังคะ
ห้าปีแล้วนะคะ
อ๋อขอโทษนะคะที่รบกวน
หนูขอโทษค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะหนูเจ็บตรงไหนไหม
ขอโทษค่ะ หนูไม่เป็นไรค่ะ
ชมพู่
แม่ อ่ำชมพู่ เมื่อวานเจ๊คุยอะไรกับพวกเธอ
เจ๊จะให้จัดโปรตัวนี้ไง
ฉันไม่เชื่อ
เอ้าแล้วเธอคิดว่าเจ๊พูดอะไร
พวกเธอนินทาฉันเอาเรื่องฉันไปฟ้องเจ๊ใช่ไหม
เพราะฉันไม่ได้พูดถึงเธอเลยนะเธอเป็นอะไรมะเหมี่ยว
เจ๊คะ หนูมีความจริงจะบอกเจ๊ค่ะ
เรื่องอะไร
หนูอยากเตือนเจ๊เพราะหนูหวังดีกับเจ๊นะคะ ไม่อยากให้เจ๊เลี้ยงงูพิษไว้ในบ้าน
งูพิษ
ใช่ค่ะ อ้ำกับชมพู่มันไม่ได้ดีอย่างที่เจ๊คิดนะคะ ลับหลังมันนินทาเจ๊งานก็ไม่ค่อยทำ แถมพวกมันยังรวมหัวกันนินทาหนูอีกด้วยนะคะ ชมพู่ ฉันมีความจริงจะบอกเธอ
ความจริงอะไรเหรอมะเมียว
เมื่อคืนเจโทรไปคุยกับฉัน เจบอกว่ากุ้มใจมาก
เจ๊เป็นอะไร
เจบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง เจไม่อยากจ้างเธอแล้ว
ฮะ
เจบ่นให้ฉันฟังว่าเธอน่ะทำงานไม่ดี ทำงานไม่เรียบร้อย ที่เจให้เธอทำงานอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะว่าเจสงสารเธอนะ ไม่กล้าไล่เธอออก
เจ๊คะ หนูว่าจะลาออกอะค่ะ
ฮะ ลาออก
พอดีพ่อไม่สบายนะคะ ก็เลยว่าจะกลับไปดูแลพ่อ
เอาถ้าลาออกแล้วพ่อยิ่งป่วยด้วยแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้
หนูก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างอะค่ะ
ไม่ต้องลาออกหรอก เลิกงานก็กลับไปดูแลพ่อหรือวันหยุดก็กลับไปดูแลพ่อก็ได้
หนูเกรงใจเจ๊ค่ะ ต้องหยุดงานบ่อย เดี๋ยวก็ต้องพาพ่อไปหาหมออีก ถ้าพร้อมยังไงเดี๋ยวกลับมาทำนะคะ เจ๊สวัสดีค่ะ
เออชมพู่เมื่อวานมีผู้ชายมาฝากเงินไว้ให้นะสองพันพ่อน้องนาดาหรือเปล่า
ฮะ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ ตั้งแต่เลิกกันไม่เคยติดต่อกันเลยค่ะ
แล้วผู้ชายคนไหนมาฝากเงินให้เธอตั้งสองพันเลยนะ
หน้าตาเป็นยังไงหรอคะเจ๊
ก็หล่อๆสูงๆผิวเข้มๆอ่ะ
ไม่รู้จักหรอกค่ะ
หรอ หรือว่าเขาแอบชอบเธอหรือเปล่า ช่างมันเถอะเอาไปเอาไป จะได้มีเงินซื้อนม
ฝากน้ำให้น้องชมพู่หน่อยครับ
อ๋อชมพู่นี่ไงผู้ชายคนเนี้ย
ไหนคะเจ๊ เอ้าคุณ
เออ สวัสดีครับ
อย่าบอกนะ คุณเองเหรอที่ฝากเงินให้ฉัน
อืม ครับ
เอาเงินมาให้ฉันทำไมเราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย
ผมจะขอบคุณน้องชมพู่ที่เก็บกระเป๋าตังค์ให้
ไม่เอาฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร เอาเงินคุณคืนไปเลย
เป็นคนดีจริงๆ นี่แหละแม่ของลูกที่ตามหา
ฮัลโหลแม่อยู่ไสนี่ คือนานมาหับแท้ สิให้ย่างมีว่าจังไดไก่กะไก่อุ้ยแม่ โอ้ย เฮ็ดงานกับเมื่อยแล้วสิย่างกลับจังไดไก่กะไก่
ให้ผมไปส่งไหมครับ
เอ้า นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันกลับเองได้
ให้ผมไปส่งเถอะครับ กลับคนเดียวมันอันตราย ผมเป็นห่วงครับ
อืม ก็ได้
รถผมจอดอยู่ทางนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
ค่ะ